ถึงแล้ว ส่วนด้านในก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะครับโซนพักผ่อน แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซน ฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนอาหาร แล้วก็เครื่องดื่มนะครับ แต่ว่า ส่วนข้างบน น่าจะยังไม่มีอะไร เพราะว่า ผมยังเห็น ซ่อมแซมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมารอบหน้าดีกว่า รอบนี้ฟรีนะครับ ฟรีตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาถึงวัน จำไม่ได้ ประมาณเดือนเมษาครับ เดี๋ยวเราค่อยมาช่วงเสียตังค์ดีกว่าเผื่อจะมีการ อัปเดตอะไรใหม่ๆเยอะแยะกว่านี้นะครับ สวนสัตว์ น่าจะเป็นแห่งแรกของจังหวัดหนองคายเลยนะครับ
เบาๆพี่ดีต้องรอน้องลูกอ่ะเหยียบอีกขั้นหนึ่ง เออไป
ฮะจ้า
ไปไหนไหนเป็ดก้าบ
เราไม่พอเลย
ไปข้ามสะพานไปลูก วันนี้ มีเวลาว่าง พาเด็ก มาชมสวนสัตว์ นะครับสวนสัตว์น่าจะเป็นแห่งแรกของจังหวัดหนองคาย วันนี้เปิดเป็นวันที่2เปิดวันแรกคือวันที่10 ตุลา 2568 แต่ยังไม่รู้ว่า
น้องขยับมาข้างนี้
ด้านในจะมี สัตว์เยอะหรือเปล่า
มีอู
มีอูฐด้วย
มีอูฐด้วยน้องพีมาดูอะไรคะ น้องพี มาดูอะไร
จับตือถ่ายรูป
อยากดูอะไรนะ
จับตือน้ำ
อยากดูน้ำอะไร <laughs> ไปเดินเข้าไปข้างในลูกไป
มีอูฐด้วย
มีอูฐด้วย
มีหมาด้วย
เฮ้ยมาดูทำไมหมา เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ ตัวอะไรอ่ะพี่ลี
หมา
เอาน้องไปเดินกับพี่ลีเร็ว
ใช่ม้า หมาแคะไหม น่าจะเป็นม้าแคะนะป้าว่า
แม่บัว ไม่จะมาแค่จริงไม่แท้จริง
อ๋อ ม้าแคะจริงๆด้วย
น้องไปดูกับมันไปดูสิ
น้องเคยเห็นม้าแคะไหม เคยเห็นไหม
ป้าดูตรงสวนน้ำเขายังไม่สร้างยัง
เออเขาป้าบอกแล้วว่าเขาสร้างยังไม่เสร็จสวนน้ำนะลูก
อยู่ก็นั่นน่ะลูก
ไม่รู้จัก
ที่นี่ ไดโนเสาร์อยู่ข้างนอก
ไดโนเสาร์อยู่นี้เดี๋ยวพ่อพาไปเลย
เราต้องเดินออกไปข้างนอก
มันส่วนใหญ่ก็ น่าจะยังไม่เสร็จ 100% นะครับ มีสัตว์แค่ ไม่กี่ชนิดเนาะแม่
ใช่
ยังไม่เสร็จ 100% เลย
เขาจะทำ
ป่าไปดูข้างล่างลูกมันมีอะไรไหม ไปดูข้างล่างสิ สรุปห้องนี้เป็น มีแรคคูนแล้วก็มีแมวแล้วก็มีงูนะครับแล้วก็มีกิ้งก่าเป็นคาเฟ่แมว นะ
อันนั้นตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะมันตัวอะไรแรคคูนหรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่ มันคือจิ้งจอก
ฮะสุนัข มันไม่ใช่สุนัขจิ้งจอก ตัวอะไรคะ
มัน
มันคือตัวอะไร ฮะ คือตัวอะไรลูกนี่ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรน้องฮะ
เขาจะดูแล
ตัวอะไร
ก็เขาแล
โอ้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย ตัวอะไรน่ะตัวอะไร
ไม่รู้กัน
ไม่รู้เหมือนกัน
เมียวเมียวป้าเมียว
นี่ข้างล่างก็จะเป็นคาเฟ่แมวแล้วก็จะมี กิ้งก่า มีงู เออมีกิ้งก่าด้วยค่ะ มีงูไหมมีงูไหม มีงูไหม
งออยู่
เออมีงูนอนอยู่ นี่มีงูไหมคะงูอะไรเนาะไม่มีป้ายเลยเลยไม่รู้จักชื่อ มีอีกตัวนึงไม่มีป้ายเหมือนกัน แล้วก็มีกิ้งก่า น่าจะมีป้ายเนาะจะได้รู้จักชื่อ ตรงนี้น่าจะเป็นสวนน้ำนะครับแต่ว่า ยังไม่เสร็จหรอกครับ น่า แต่ก็ใหญ่พอสมควรอยู่เนาะแม่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนเดี๋ยวค่อยรอ
ไหนอ่ะ
ทางสวนสัตว์เขาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูอะไรคะ
ดูไดโนเสาร์ค่ะ
ไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนคะ
ทางนู้น
ทางนู้นเหรอ ไปกันเลยไหม
ไป
เลส
go
ไปกัน
เลย Let's go.
โซนนี้ก็จะเป็นโซนของ ไดโนเสาร์ ขยับได้นะครับ ไดโนเสาร์ที่มีเสียง นี่ทีเร็ก ก็ตัวใหญ่พอสมควรอยู่ มีหลายชนิดเลยนู่น
หันมาแบบนี้หันมา นี่น้องไปดูตัวเล็กๆ
แรปเตอร์ตัวเล็กหลายตัวเลย เริ่มเป็นตัวยังไงลูก
ตัวเล็กๆวิ่งไว
วิ่งเร็วมากไหม
เร็วมากคือแบบคนวิ่งตามแล้วคนชักเฉื่อยเลย
เหรอ
ชักช้า
ชักเฉื่อยคืออะไร น้องรู้จักไหม รู้จักไหมตัวนี้น่ะพี่ลีตัวอะไรลูก
จำชื่อไม่ได้แล้ว
ไทยอะไรนะ
ไทรเซราทอปส์
โอเค
และ ตัวอะไร
สไปโนซอรัส ตัวเลย ครับสรุปแล้วก็วันนี้เป็นวันที่2ของการเปิดของ สวนสัตว์ ที่หนองคายนะครับ ก็ยังมีอะไรไม่ค่อยเยอะนะครับ ทางเข้า ก็จะเป็นอยู่ที่ ตึกสีส้มตรงนี้ ตึกสีส้มตรงนี้นะ รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ตึกสีส้มตรงนี้นะครับแล้วก็พอเดินเข้ามาก็จะเจอ หลายอาคารตรงนี้ นะโซนตรงนี้ก็จะมีอูฐมีม้าแคระนะครับ ตรงหลังคา สี ฟ้าสีเขียวมิ้นท์เนี่ย ไม่รู้ว่าสีอะไรก็จะเป็นสำหรับ รถโกคาร์ทนะครับเนี่ยถัดมาก็จะมาเจอ ตรงโดมตรงนี้ นะครับโดมตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จหรอกครับโดมตรงนี้ ก็จะเป็นคาเฟ่แมว คาเฟ่แมวแล้วก็ มี แรคคูน มีแมวมีงู2ตัวแล้วก็มีกิ้งก่า นะครับ สวนน้ำ จะอยู่ ถัดหลัง ตึก ตัวนี้ลงไป ก็ยังไม่สมบูรณ์ก็ยังไม่เสร็จกำลังดำเนินการ แล้วก็ถัดมา ถ้ามาโซนแถวๆนี้ก็จะเป็น ไดโนเสาร์ รูปปั้นไดโนเสาร์นะครับเป็นไงพี่ลีวันนี้ร้อนไหม
ร้อน
ร้อนนี่วันนี้อยู่ที่ประมาณ31 องศาได้ นะ ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวรอให้
รอปีหน้า
มีการ รอปีหน้าดีกว่าเนาะให้เขาได้อัปเดตมากกว่านี้แล้วเราค่อยมาใหม่เนาะ โอเคไหมลูกโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
สำหรับ ที่จอดรถก็ ค่อนข้างเยอะพอสมควรอยู่ นะสำหรับจอดรถ มอไซค์ก็มีนะครับที่จอดมอไซค์ที่จอดรถยนต์ก็เยอะพอสมควรอยู่ เห็นบอกว่าเมื่อวานวันแรกมาประมาณ1,000 กว่าคน วันนี้กี่โมงแล้วเพิ่งบ่ายโมงประมาณ800ละเห็นที่เขารับลงทะเบียนไว้นะครับ น้องเป็นยังไงบ้างสนุกไหม
สนุกค่ะ
หัวเปียกหมดเลย พี่ลีเป็นไรลูก ร้อน
แสบตา
แสบตาแดดมันแรงเนาะ
ร้อนด้วย
ต้องหาหมวกหาแว่นมาใส่โอเคไหม
หนูจะหาแว่น
รอบหน้าค่อยใส่แว่นมานะหัวเปียกหมดเลย อากาศร้อนนะครับ แดดส่วนใหญ่จะเป็นแดด ไม่ค่อยมีร่ม
กลับบ้านไปจะรีบไปนอนที่นอน
นะครับ <laughs> บายบาย
ที่นอนเลย ไม่
สวัสดีด้วย
โอเคค่ะ